สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นะครับ วันนี้มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายใน ด้านเสียงเพลงไปโดนเพราะว่าบ่าวโรจน์ก็ตามสถานการณ์นะครับช่วงนี้ โรคร้ายกำลังรุนแรงอยู่กับบ่ได้มีเวทีในการแสดงของน้องๆ เขมน้องวัดมาฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็นำเรื่องราวของ ด้านการกีฬาโดยเฉพาะตามติดชีวิตของกลุ่มเชิ้ตดำภูธรนะครับผู้ตัดสินฟุตบอล ทางด้าน ภาคพื้นภูธรนะครับมาฝากพี่ฝากน้องวิธีการดำรงชีวิต ดำเนินงานดำเนิน เรื่องราวต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำอยู่ซึ่งเป็นเรื่องราวที่บ่าวโรจน์ เดิมที่บ่าวโรจน์ก็เคยอยู่ในวงการนี้นะครับเพราะว่าว่างเว้นจากงานสอนบ่าวโรจน์ก็ได้ไป ช่วยตัดสินกีฬาทุกประเภทแหละครับในฐานะที่เขาก็เป็นพระบดีนะครับก็คือ เรียนรู้จบมาทางด้านพละศึกษานะครับก็รับผิดชอบกันแต่ช่วงนี้ <laughs> ร่างกายมันบ่ไหวแล้วก็เลยให้น้องๆรับผิดชอบไปแต่อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวที่ เป็นวิธีนะครับเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่หลายๆท่านก็จะ เข้าใจนะครับเนาะเพราะว่าผู้ตัดสินหลายท่านก็มีงานหลัก รับราชการหรือต่างๆแต่ว่าก็ ใจรักเรื่องกีฬาก็มาดูแลมาตัดสินเนื่องจากว่าได้ร่ำเรียนทางด้านพละศึกษามาก็อยากจะถ่ายทอดวิชาให้ได้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็เลย ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตามติดชีวิตกลุ่มผู้ตัดสินสายภูธรนี่ให้เพื่อนๆได้รับ ได้รับรู้ถึง เรื่องราวการเป็นอยู่ ให้ได้มากที่สุดแต่ช่วงนี้ก็งดการกีฬาด้วยนะครับก็เลยต้องเข้าป่าหาอยู่หากินแต่ว่า บ่าวโรจน์ก็ เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้นะครับจัง ไปหาปลาหาหยังซี่ก็พอหาได้ก็ไปถ้ามีเวลานะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็สิเข้าไร่เข้าสวนนะครับหลังจากว่างเว้นภารกิจนะครับก็จะเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาฝากพี่ฝากน้องแต่ว่าเรื่องราวเสียงเพลงก็คือกันช่วงนี้เวทีบ่มีการแสดงบ่ครับน้องๆโดยเฉพาะน้องเขมน้องวัดก็ <laughs> ต้อง อ่าอยู่กับบ้าน มีงานทำก็คือน้องวัดเพิ่นก็ขายขนมเส้นนะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับกระทบกระเทือนเรื่องเกี่ยวกับว่า บ่รู้ว่าที่สารคามเพิ่นให้นั่งกินบ่แต่ว่าจังหวัดเลยนี่ก็ อ่าบางช่วงก็บางร้านก็ <laughs> บ่ได้ขายเลยครับก็ถือว่ากระทบอยู่คือกันนะครับ แต่อย่างไรพวกเขาก็ต้อง ป้องกันเจ้าของให้ดีนะครับ สวมหน้ากากเว้นระยะห่างนะครับไม่อยู่ในที่ชุมชนแออัดนะครับก็ต้องรักษาเจ้าของให้ให้ดีนะครับ อย่าบ่จำเป็นก็ อย่าติดเลย <laughs> เพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อนร่างกายแข็งแรงไว้ไว้ก่อนสิดีที่สุดนะครับเนาะเอาจังไรก็แล้วแต่นะครับก่อนสิไปมื้อนี้มีเสียงเพลงมาฝากเลยครับสองเพลงหลังจากที่บ่ได้พ้อน้องมาโดนถึงแม้บ่ได้เห็นแสดงสดหน้าเวทีแต่จังใดก็ได้ยินเสียงก็ยังดีนะครับเนาะได้ยินเสียงคุ้นๆว่าโอ้นี่เสียงน้องเขมน้องวัดตัวเนี่ยอย่างซี่ก็ยังดีนะครับเนาะมีก็เลยมีฝากมาสองเพลงนะครับแต่ก่อนสิไปรับชมกับจังใดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official ในได้ครับเด้เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปมาต่อเนื่อง แล้วก็สร้างความสนุกสุขสำราญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามอยู่นะครับ ไป เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปฟังเพลงม่วนๆจากน้องเขมนะครับที่เป็นเพลงใดลองไปฟังเบิ่งครับม่วนแน่นอนการันตีได้ครับไปพี่น้องครับ
เคยพ้อมามื้อนี้พันบ่มีทางไปต่อ มืดปานกำตา
มอบผลงานเพลงนี้นะครับ พิเศษพิเศษนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับผู้บ่าวผู้สาวนะครับที่ไปเฮ็ดงานนะครับอยู่ไกลกันนะครับความคิดฮอดคิดถึงคิดถึงนะครับ <laughs> ถึงสิบ่ได้โทรหานะครับถึงสิบ่ได้โทรหากันนะครับก็บ่แม่นว่าบ่คิดฮอดนะครับคิดฮอดตลอดนะครับคิดฮอดเสมอนะครับแต่ว่ารอวันที่เธอกลับมานะครับที่จะได้เจอหน้ากันนะครับเห็นหน้าดีกว่าเห็นเบอร์เด้อบ่โทรหาก็คิดฮอดคือเก่า บ่ต้องโทรมามีเวลาสิไปหาดอก สิไปยี ไปยอ ไปบอกหาไกลไกลหู ห่างกันสำได้ หัวใจยังเก็บไว้อยู่ ยานแต่เจ้านั้นบู ปูใจให้พายบ่นอ หมื่นคำน้ำสายมันบ่ได้คือไปเห็นหน้า ได้เห็นหู เห็นตา สัญญากันอีออ ได้ฟังเหตุผล หน้ามนสิรับได้บ่ เสียงตามสายจอจอ บ่ซ้ำได้เห็นตัวจริง อย่าเป่าหน้างอ อายบ่ได้เปลี่ยนไป สาวสาวคนไหน ตัวอายบ่เคยสูงสิง ขึ้นฮอดสิตายอยากอยู่ใกล้อยากไปคำคิง หัวใจบ่เคยไหวติง อยู่คิงนิ่งกับเจ้าเท่านั้น บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหาดอก หากมีพายมายอ ให้บอกใจ อย่าได้หัน อดใจก่อนเด้อไว้เจอสิให้รางวัล อายสิไปปลอบขวัญ วันนั้นสิหอมแก้มแดง
เพลง เพลงโดนใจ เพลงโดนใจ
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้พิเศษสำหรับผู้บ่าวผู้สาวที่กำลังขึ้นหอดกันเนาะนะครับส่งกำลังใจส่งแรงใจนะครับไปให้ไปหอดไปถึงสู้ขู่สู่คนนะครับ รอวันนั้นที่เราจะได้เจอกันนะครับจากกันด้วยความจำเป็นนะครับห่างกันด้วยความจำเป็นนะครับคือหอดคือเก่า บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหาดอก หากมีพายมายอ ให้บอกใจ อย่าได้หัน อดใจก่อนเด้อไว้เจอสิให้รางวัล อายสิไปปลอบขวัญ วันนั้นสิหอมแก้มแดง ขออวยพรให้แก่น้อง บัดเข้าปองวันวิวาห์ เฝ้าแต่งสาเฝ้าป่ามา พี่สิคอยวันห่าง เอาหัวนอนดอกเงี้ย ข้าง ใช้สิคอยดอกหลงแซวตามใจเพิ่นสายแล้วเด้อสองแก้วพ่อแม่นาง เฝ้าแต่งสา แล้วเป่าหาง เป่าป่าเพิ่นมาไว้ไว้ กระดังงาหล่นไป แห่งแต่หอมเดินนางนอง แห่งแต่หอม เดินนางเอ นอง
เพลงโดนใจ เพลงโดนใจ
สะอื้นอวยพรนะครับผลงานก่อนลองก่อนล่ำของอาจารย์เฉลิมพลมาลคำนะครับ เขมกมลชัยอินทิวงศ์นะครับหยิบยกมา cover นะครับฝากตอน เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกทุกท่านทุกทุกคนกันแล้วกันเนาะ โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องเขาเซลกันมวนเสียงคนห้องเขาเซลกันมวนขบวนคือคืนงานเจ้าแต่งดองเห็นแต่น้องเขาคู่เคียงขันตัดสัมพันธ์ทางรักที่ลงเพียงนี้สุขที่มันให้สัมพันธ์น้องแกนให้สายแน่นสงอยู่สู้เจ้ามั่งมีส่วนมาพี่สุดที่ทรมานนางประหันหัวใจให้เดาในทนเอาเพียงเขาเอาคำขวัญน้องสั่งพออยากพังข้ามังให้งานห่างมุนมีแต่ว่าพี่มาคิดที่ทวนเห็นสติเป็นแนวต้องจังได้คล้องใจไว้เลยมาให้มาเหลือใจคงคืนเสียงสะอื่นจากอ้อยเอ้ยพรให้ส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางพอเป็นทางบรรเทาทุกข์ที่ใช้ลงบาง สุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจจงสดใสกำรักไม่เถิดเอ้ยนี่เสียงสะอื่นจากผู้ผิดหวังนะสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน สุดจาบันเมื่อเห็นเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงซึ้งแสนโดดเดิมรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื่นแทนคำเชโย เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาลังให้การดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เอ้ยจงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนาง ห้างตัวไอ้มันพ่อตายตับเติมห้างตัวไอ้มันพ่อตายตับเติมยืงแต่น้ำน้องให้หัวใจเต้นสันสายโชคพี่ไรมีแต่ผิดบังบีบ้านพังพี่ห่างหากคนบ่มีใดถึงจังใดกะจิทนอดกัน อดกันบ่ขอขันไปห่วมสำรวมเจตตัวทุกคนห้องผู้เดียวรักถูกเบี้ยวแห่งเหี่ยวอับเฉาเขาผู้มาที่หลังได้นั่งใจนางโอเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางผ่านเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางผ่านให้สำราญเธอน้องพี่ขอห้องทรงพรเสียงอ่อนๆจากพี่คนจริงฝากถึงหญิงคนสวยให้อวยเสียงมาตอนโชคดีนะบางอ่อนคู่ร่วมหมอนที่เธอหวังขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงฟังทีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอนี้จากไกลใจดวงน้อยเป็นห้อยเขาพานใจดวงน้อยเป็นห้อยเขาพานรักประวันชื่นฉ่ำเอาความช้ำเต้าขึ้นมาสะอื้นมันบ่สวงดวงใจบ่มีไผเขาดาบเป็นคู่ของเฮาแพ้เพิ่นบ่แลโอ้ยทางอาย